ชนะบ้าบอจะตามอยู่ขอเสมอพอแล้ว โอ้โห
ตีไม่โดนลูกโทษเงียบกริบเลย
สองจังหวะเปลี่ยนจุด ซัดตุ้มเดียว หายเข้าไปเลย
เฮ้ยไม่เคลียร์นะ
โดน
ไม่เคลียร์เลยเดินวิ่งมาแล้ว มันไม่เคลียร์แล้ววิ่งมาแล้ว